ว่า หัวปีท้ายปีได้บ่
เออ
โอ้โห
หัวปีท้ายปีเจ้า
ผมได้ผู้นี้ปุ๊บนี่อยู่ได้บ่เดือนหนึ่งสองเดือนอยู่ต่อเลย
เจ็บว่านะเอาขออนุญาตถามเด้อพ่อตู้เด้อ
อ๋อ
เจ้า
แล้วพ่อตู้นี่อายุจักปีแล้วเนาะ
โย่หกสิบสี่แล้วบาดนี้
หกสิบสี่แล้ว
อืม
หกสิบสี่ปีแล้ว
ลูกนี่ปีละสองคน
<laughs>
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
บ่แม่นเรามีของดีบ่นี่
มันก็บ่ได้มี
บ่ได้มีหยังบ่
จังว่า
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอยู่ พี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนาแสนแก้วมาหาทางด้าน อ่าพ่อตู้ท่าน หรือว่าพ่อเฒ่าท่านพี่น้องเนาะ อ่า พ่อแฝดเคยมาอยู่ สองเทื่อนี้พี่น้อง นี่เด้พี่น้องพา อ้ายใหม่เพิ่นมา
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ ทางเบาลิเนาะพี่น้อง
ฝากน้องใหม่คือเบาลีนี่เด้อ
<laughs>
ผมยาวแล้วบ่หล่อปานใด
ต้องไปตัดผมแล้ว
บ่หล่อ อย่าตัดผม
นี่พี่น้องเนาะ นี่เด้พี่น้องทาง
สบายดีภาคเนื้อภาคโตน้ำ
ไอ้บอส
เอฟ ซี เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดยโดย
และทางช่องของบ่าวบอส Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเลยเด้อ
บ่าวบอส Channel เนาะ
โดยบ่าวบอส Channel
โดย เพิ่นมาจากอัน
โดย มาแต่กรีดยาง
กรีดยางเนาะ
กรีดหน้ายางลาเลยลงมานะพี่น้อง
อ๋อ
เพราะว่ามัน อยู่พ้นกับยางบ่ค่อยออกแล้วปิดเนาะพี่น้อง
อืมก็เลยปิดไว้ก่อนว่าซั่นซะ
โดยโดยโดย
ก็เลยมาแบบว่า
มา
ลอง
ลองไปพายนี่เพิ่งก่อนเนาะ
อ๋อ
จังใดก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดยไอ้เคยเฮ็ดมาก่อนมาถ่ายมาก่อนอยู่บ่
บ่ได้นี่สิมาครั้งแรกแต่เก่าก็เคยถ่ายอยู่แต่ว่าบ่เคยถ่ายแบบนี้นะ
อ๋อเคยถ่ายแต่ว่าอยู่เฮือนอยู่ชานแบบ
ทั่วเอออยู่เฮือนอยู่ชั้นกินหรือว่าถ่ายทั่วไปร้านของร้านค้าแบบนี้นะ
กิน อ๋อ
แต่ก็บ่ได้เคยมาถ่ายแบบนี้
โดยโดยโดยพี่น้อง
โดย
ฝากบ่าวบอส Channel หน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
โดยฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายติดตามหน่อยเด้อ
โดยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจ
โดยโดย
เนาะพี่น้องเอ้ยแฮงใจแฮงเสียให้ พี่น้อง นี่เลยพี่น้อง พาอ้ายเพิ่นมาหาทางด้านพ่อเฒ่าท่านนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อขึ้นมาทางนี้ก็เลย พาอ้ายเพิ่นมา อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปเอาอันขนมไปฝากอัน น้องก่อนพี่น้องเนาะอันลูกพ่อเฒ่าท่านนั่นแหละพี่น้องเนาะหรือฝากน้องน้อย ขี่รถ จานโอมาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคุณนะ เอา เอาขนมไปฝากน้องน้อยก่อนเนาะฝากหลานก่อน เด้พี่น้องเนาะมาฮอดเทือนอันฮอด ให้ฮอดหน้าว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ยทางด้านพ่อตู้พ่อตู้ทันโอ้มารอบนี้โอ้โดยสบายดีพ่อตู้สบายดี
สบายดี
โดยโอ้หุ่นเลย
สบายดีพ่อตู้
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
<laughs>
อยู่เล่นนั่งเล่นอยู่
โอ
นั่งเล่นอยู่เนาะ
บ่มีเวียกเฮ็ด
อืม
อยู่กับลูกสองคนบ่ตอนนี้เนาะ
กับลูกสองคนนี่นะ
โอ
โดยเมียอยู่ไส
พูดเนี่ย้ ได้หาอย่างว่า
อ๋อโดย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 
เดี๋ยวอ่ะ
อ้าวโอเคเนาะ
แม่นมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้
โดยโดย
อ่ะสบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ
เออสบายดี
สบายดีอีกครั้งหนึ่งคือกันพี่น้อง
เออ
จ้าสบายดี
<laughs>
ลูกสาวที่หาอายุจักปีแล้วนะลูกสาวนี่
ปีหกเดือน
ปีหกเดือนอืม
คือว่าเก่งพอสมควรเนาะพอตู้ก็ได้
<laughs> มันเก่งแหละ
คุณเด้ลูกเรามาอีกคนหนึ่งล่ะ
นี่
เออ
โอ้
ให้เพิ่น
ยังยังมีลูกอีกวะนี่บ่แม่นผู้
<laughs> มี
เนี่ยนี่ลูกชาย
เดียวนี่บ่
ลูกชายพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
อ๋อโต
สุดยอดอะไรพอตู้นี่เนาะ
มามาเดี๋ยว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 จะให้เพิ่นมานั่งเฮียงกันเนาะ
แม่น แม่น
โดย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 
น้องอีกอย่างน่าชื่อเพิ่นน่ะบ่
นี่
เพิ่น
เม็ดเม็ด
น้องเมธ
น้องเมด
น้องเมธ
น้องเมด เมดอ๋อ
เนาะ เดี๋ยวจะให้น้องเมธมานั่งคู่กันกับประตู
โดยโดย
กับอัน
ลืมถ่าย
เออ
โอ้สต็อปไว้แต่เป็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่ได้เบิ่งยูทูบเบอร์เพิ่นได้มาถ่ายพี่น้องว่าบ่ก็เลยมาถ่ายเอาตัวจริงพี่น้องแบบว่าสิแม่นตามความยูทูบเบอร์เพิ่นว่าหรือว่าบ่ได้มาแบบว่ามาสัมภาษณ์เพิ่นเลยพี่น้องเนาะโดยพ่อตู้พ่อตู้เอา
อืม
นะจ๊ะ
เมียได้จักปีแล้วเนาะนี่จะข้าเอามานี่
เขาก็ปีปลายนี่จะเข้าช่องปีนี่แหละช่องปี
โอ
อื้
หากับปีป้าย
ม
ปีปลาย
โอ้
เออปีปลายแล้ว
โดย
ช่องปีเลยเนาะ
ช่วงปีปลาย
โอ้
เพราะว่าเนี่ยอันลูกผู้นี้ก็ได้ปีปลายเนาะ
แบบว่า
ปีหกเดือน
ปีปลาย ปีหกเดือน
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่าขอแต่งงานกันแบบละเอียดบ่หรือแบบใด
ละเอียดแล้วหมด
อ๋อค่าดองค่าใดแบบว่าค่าดองค่าดองนี่เจ็ดล้านยื่นชดเลยบ่
เจ็ดล้าน ชดโลด
ยืนชดเลย
โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
<laughs> แม่น
และปีปลายนี่เอาลูกได้จักคนแล้วเนาะ
ช่องเลย
สองแล้วแบบว่าหัวปีท้ายปีเลยบ่
อืม
เออ
โอ้โห
หัวปีท้ายปีเจ้า
ผมได้ผู้นี้ปุ๊บนี่อยู่ได้บ่เดือนหนึ่งสองเดือนอยู่ต่อเลย
เจ็ดว่านะเอาขออนุญาตถามเด้อพ่อตู้เด้อ
อ๋อ
เจ้า
แล้วพ่อตู้นี่อายุจักปีแล้วเนาะ
โย่หกสิบสี่แล้วบาท
หกสิบสี่แล้ว
อืม
หกสิบสี่ปีแล้ว
ลูกนี่ปีละสองคน
<laughs>
<laughs>
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
บ่แม่นแล้วมีของดีบ่นี่
มันก็บ่ได้มี
บ่ได้มีหยังบ่
จังว่าเด้ออันนี้ก็
ธรรมชาติเลย
เออ
สิ พิจารณาอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
<laughs>
เออ
แม่นแบบว่าบ่บอสนี่ตะลึงเลยบ่
ยอดจนอึ้งเลยได้มาถามแบบว่าถามรายละเอียดแต่เก้าเคยได้เบิ่งแต่อยู่ในคลิปผู้อื่นนะพี่น้อง
อ๋อ
บ่บอสก็คุ้มกล้องด้วยปุ่มนี้เด้อบ่บอสเด้อ
โอ้โดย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 
นี่นี่ไปทางจะคุ้มกล้อง
เพราะว่าบอกว่านี่เฮ็ดไม่ยังบ่ทันรู้จักได้อาศัยยูทูบเบอร์แบบว่าน้องชายแนะนำนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หน่อยเด้อ พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะให้ทั้งบ่บอสเพิ่นถามบ่ตู้เพิ่นเลยเนาะ
โดยโดยเดี๋ยวบ่บอสยังบ่ทันรู้จักบ่บอสสิเป็นผู้ถามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แม่นบ่เป็นคนน้อยอยากขนมบ่จัก
เออ เอาเอาขนมให้น้องเพิ่นก่อน
โอ้เอาขนมให้คนน้อยกันนะ
เอาละ อึ๊บ
ไม่อยากแล้วเนาะทุยแขกอยู่แล้ว
เออเพิ่นชื่อนี่ไหนพ่อตุ
มา สัมภาษณ์แบบ
วาสนา
รายละเอียดกันเลยเด้อพี่น้องบ้านเพื่ออยากรู้จักเนาะมัน
วาสนา น้องวาสนาครับ อัน
ไผบ่เชื่อก็สิได้เชื่อแล้วล่ะมันนี่เพราะว่ามาฟังจากปากเราเองเนาะพี่น้องเนาะ
น้องหยังก็พูดน่ะ
แล้วเมียพ่อตู้เด้อายุจักปีนี่เนาะ
สิบห้าสิบเจ็ดปีนี้แหละ
สิบเจ็ดปีนี้
อ
โอื
ม
มามามาให้เพิ่นมานั่งน้ำกันก่อน
้ คัน
ตบกล้องไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
แม่นแม่นแม่น
คัน
เออ
ธรรมดาอยู่ร่วมกันก็กูมือนี่ค้รับ
โอ
นี่เด
ถือว่า
้
เอาขนมให้เนาะ
โดยโดยโดย
บุพเพสันนิวาสของเรานี่เนาะ
โอ้คนน้อย
แม่น
คาดจะได้อยู่น้ำกัน
กี่ได้ก็โตเด้อ
ข้าจะได้อยู่น้ำกัน
กี่ไร่ก็โตไว้แท้เนาะ
โดยโดยโดย
อืม
โอ้ผู้น้อยอ่ะได้จักเดือนแล้วเนาะผู้น้อย
สองเดือน
ก็ได้สองเดือนเนาะแบบว่าไปคลอดอยู่ห้องมาห้องหมอเลยบ่หรือว่า
บ่ได้อยู่ในนี่เลย
อยู่นี่เลย โอ้แบบว่า
กินแล้วเลยหลานน้อยเด้อขนมโอ้ไปนั่งน้ำเนาะ
แบบว่าเบิ่งแยงได้ชาวบ้านแถวนี้บ่มาช่วยเหลือ
บ่เด้ บ่เด้
แบบว่าเอากันเองเลย
จองพ่อเมียนี่นะ
โอ้ตัวหน้าเหลือเชื่ออะไรได้พอแพทย์น้อยได้
น่าจะเสียบ่
บ่บดแห้งนักกว่าจุเมาอีก
บ่มันเคย มันของแม่ว่าว่าจะไปห้องหมอแล้วมันไป
<laughs>
มันเจ็บแห้งเลยมัน กระทันหันเลย
ไปบ่ทันเว้าง่ายๆเนาะ
ไปบ่ทันได้อยู่นี่
โอ้
ค่อยเงึดหลาย ดูใช้
ประตู
ค่อยในอายุหากะ
ประตูทันประตูทัน
ขอตู้ทันเนาะ
โดย
ค่อยในอายุหากะสามสิบนี่ผมมีความสามารถเฮ็ดลูกได้สองคนขอตู้เอ้ย
เออจะบ่อ่านไว้ที่เข้าช้ำแล้วบัด
ก็ อ่ะ ขออนุญาตถามอีกนึง
ฮะ
จะบ่อ่านไว้เข้าช้ำ
อ๋อ
โอ้แหงเว้านักว่าเนี่ย
<laughs>
แล้ว
แหงเว้าให้เฮาอายไปหน้าละ
จะบ่กินเหล้าบ่ชักยาอยู่อยู่เลยนี่
โอ
โดยโดย้ ถือว่า
ถือว่าขั้นขั้นบกคุ้มไว้ถือว่าได้สามแล้วเนาะ
เฮ้ย
แม่น
ทีนี้อีกแล้ว
โอ้ยประตูเอ้ยเบาได้เบาเด้อประตู
อ่ะ
<laughs>
แบบว่าหากจมหากยาเด้กันมีแล้วมาปั่นกันได้
บ่มี
แม่
บ่มีทางใหม่ทางช้างก็บ่มี
เนาะ บ่มีวะ
บ่ได้กินเบียร์แจ้งมื้อเช้ากินกาแฟ
อ๋อยันว่ากินลองหลอกลองเหล้าไอ้เป็กปัก
อืม เอ
บ่บ่
ตอนเช้าเล็กๆ
อ
บ่กินเหล้าบ่มีมีก็บ่กิน
น้อยๆอ๋อ
เอาขอโทษขออภัยน้ำลายๆได้สิถามเรื่องส่วนตัวจังหน่อยเด้อ
เจ้า เจ้า
แบบว่าคืนหนึ่งนี่ได้จักเทื่อเนาะคืนหนึ่ง
เออก็บ่ได้แล้วเนาะ เจ้าก็ขึ้นกันทีนึง
โอ้
เออ
ถือว่า อายุปานนี้เนาะพี่น้องถือว่า
บ่เก่ง
เก่ง
นับ
จำผู้เฒ่าพายแล้วผู้เฒ่าผู้เฒ่าพายว่าขึ้นเนื้อเขาเสือ
โอ้ ถือว่าซูซีซูซีบ่เราพายเราบ่ได้ลูกจากคนใด
<laughs> แม่น
อย่าว่าได้อันนี้ถือว่าแท้แบบของแท้เลยอร่อย
พอได้แก้ไข อันนี้จำว่าละ
อัน
เออ
พอบ่ขาดเขินๆ
นี้ก็ เขาถามแบบพ่อเฒ่าเพิ่นนี่เป็นคนเฮฮาอยู่แล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ อ่ะถามแบบม่วนชื่นก็บ่ว่ากันเด้อ
เลย
เจ้า
เด้อ
เป็นหยังดอกกูเป็นหยัง
โดยโดยเพราะว่ามันแบบว่าเรือเชื่อนะทางแบบว่าทางผู้เฒ่าบ้านข่อยกันเฒ่าปานนี้แล้ว
อืม
กันอายุหลายปานนี้แล้วเนาะ
บ่ว่าว่าเฒ่าก็ว่าว่าอายุหลายซะเนาะ
อืม
แม่นแม่นเราอายุหลาย
เออนิ้วลาย
เอออายุหลายปานนี้นี่ก็เจ้าสิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะได้แต่
<laughs>
อืม
เกลือไก่ก็โฮแล้วพี่น้อง
ใช้ให้ใช้นาได้หมดนี่
เราเฮ็ด
ใช้เอง
เราได้ไถนา
นาเองได้บ่บอสไถนาเองเลย
ถือว่า
รถนี่ใช้รถนี่
ภาพร่างกายเรานี่เนาะ
อ๋อ แม่นแข็งแรงยังแข็งแรง
พี่น้อง
ยัง พอเฮ็ดได้อยู่แข็งแรงอยู่
โดยโดยนับถือนับถือ
เฮ็ดน้ำรถน้ำรางก็พอได้
บ่ว่าก็ ขอได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาพี่น้องทีละคนก็
เพิ่นปันมาแต่เกิดพุ่นเพิ่นปันมาแต่เกิด
พอ
อืม
โอ้เมียนี่คนบ้านเดียวกันบ่เมียนี่
บ้านเดียวนี่หน้าเราก็
โอ
อื้ มนาใกล้กันอีกเด้นี่
อืมหน้าติดกันอยู่เห็นกันตั้งแต่
อ๋อเตอ
โดยโดย
น้อย
ประตูสิเห็นแต่เรามันเกิดแต่เกิดเพิ่นบ่จักบ่
เออจะแม่นอยู่ จะมาอยู่ใกล้เพื่อนเราเสียนมือเราเกิดพุ่นเลย
เราได้เมียงามมาดีพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ลูกสาวลาวเขาก็ยังกว่าเราอีก
โอ
อายุ
้
แม่นบ่
เออชาวปลายลูกสาวลาวคน
โดยโดยโดย
อันนี้ลูกก็กินขนมได้แล้วเนาะผู้หญิงเบิดบ่ลูกสาวนี่
ลูกจะ สิ
ในผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดบ่โอ้ได้ยิงชายถือว่าเป็นวิธีการเราเฮ็ดหยังกันเนาะพี่น้อง
ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
แม่นแม่น
<laughs> ก็เว้าหยอกว่าหัวกัน
<laughs>
เยอะเป็นหยังนะ
โดยโดยโดย
โอ้ถือว่านับถือแล้วได้ โอ้อยู่ให้อยู่หน้านี่พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่ช่องผัวเมียนี่
ที่มีเห็นหยังอยู่จื้อเลย
โอ้ปลูกหมักชีรีปลูกหญ้าได้น่ะเนาะ
อืม ปลูกหญ้า
ปลูกยาชูบพอได้ชูบเอง
เฮ็ดสวนยา
โดย
โอ้ยไอ้บอสเอ้ยคุมมันกล้อง
อืม
อืม
เด้อเจ้า
ปลูกชูบไปไปกันแหละ
<laughs> จะเว้าเลย
บ่ว่าสิลูกเบิ่งเครื่องปลูกของผังลาวนะ
โอ้
เนาะ
เวลาเขาต้องบอกเราคุมกล้องให้ดีๆเนี่ยเวลา
แม่น
ในมุมกล้อง
เอฟซีเอฟซี อยากเบิ่งรายละเอียดเนาะ
เออ
<laughs>
แบบว่าพอโตเงินค้ำกำแก้วได้เอามาแต่ใช้ใช้นี่เนาะ
บ่มีเลย บ่มี
ปีนี้แฮงแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮือนบ่
ปีนี้บ่ได้ไปไส ปีกายนี่ยังว่าได้ไปในเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
บัดนี้มันยากลูกน้อยเลยเด้ผู้นี้บ่เป็น
ปะบ่ได้ไปไสบ่ได้
ปาบ่ได้สองคน
ผู้นี้อีกเด้เนาะสอง
ซีทั้งหลาย
อืม
คน
วิถีชีวิตของคนลาว้ของพวกเราก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
โอ <laughs> เขียนปากแล้วบ่นี่ผู้ตุ
สำหรับ
ยังบ่ละเอียดดอกเป็นแต่อื้อๆเด็กน้อยซื่อดอก
อ๋อ แต่ว่าเป็นคนโตน้อยเนาะ ปี ปีหกเดือนแล้ว
คือลูกเฮาเนี่ยลูกเฮากับตัวน้อยคือกัน บัดเพิ่นสิใหญ่เพิ่นก็ใหญ่บัดเดียววูดๆแล้ว
อืม บูดๆขึ้นรถ
อ่า
<laughs>
เป็นหลายนับถือเนาะ
คือคนน้อยนี่จักเดือน
แซ่บบ่ล่ะ
สองเดือน
สองเดือนแล้ว
แซ่บบ่
โดย
คนน้อยสองเดือน
เออสองเดือนได้นี่เพิ่นสิขี้ร้ายก็โตกว่า
อืม
ผู้นั้นผู้เอื้อยเพิ่นเด้นี่บัดเพิ่นนั่นนี่
ใหญ่กว่าเพื่ออีกว่าติ
แม่นเพิ่นสิใหญ่กว่าผู้เอื้อยเด้นี่
ไปไปหาพื้นนี่บ่รู้เจ้าเองบ่
หาเอง
โอ้สุดยอดเลย
แก้ใส่รถนี่ได้มาเนาะประตูเนาะ
เออแกจะลด
อ
พื้นพี่น้องที่รีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้บ่ตู้นี่เก่ง
ืม
ไปหาเองเนาะเมียบ่ได้ไปน้ำนกเมียมันยังลูกน้อย
หลายพี่น้องแบบนี้นะ ก็โอ้กระโปกพักโปกหญ้าสวนมันใหญ่พี่น้องเลย
ยากลูกน้อย
ไอ้หน้าตาก้านี่ไทยเองเลยบ่
ใช้เองคาดเอง
อ๋อ
เก่งในประตูเนาะ
เจ้าเฮ็ดได้บ่พ่อแพทย์เจ้าเฮ็ดได้บ่ถือว่ายัง
ยากได้พอแผนนะ
ขอนบลาวพุ่นเนาะ
แม่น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 
จักว่าได้อยู่ก็บ่จักได้เนาะ
ต้องขอเป็นศิษย์แล้วแบบนี้เนาะ
โอ้ โดยโดยโดย
ซีดว่าติ
ขอเป็นลูกศิษย์แหล้ว
ขอคารวะนะเนาะ
โอ้ย
แม่น พากันนอนอยู่ในเถียงนี่บ่ประตู
เออประจำอยู่นี่เลยแหละ
อืมบ่ได้หนาวบ่ตอนค่ำตอนคืนกัน
โยมันยังหนาวเนี่ยเนาะบัด
<laughs>
ยามหนาว
คือว่าเห็นหอมแก้มกันว่าวัง
เออวันมื้อชูนี่แหละ
ไอ้ ไอ้ลาวพาเพลินเรามาถ่ายแม่น
เออมื้อชูนี่แหละเรามา
แม่น ไม่ซื้อนั่นบ่ประตู
แล้วแล้วเย้ยหอมแก้มกันบ่
<laughs>
อ๋อไปแล้วเบิ่งจ้าเราจะเบิ่ง
เออ
ตั้งมันพอหอมเนาะ
เออ
เราก็ถือว่า
แปลว่าฮักแพงกันดี
อืม
เลย
เนาะ
เชื่อบ่ หนุ่มๆหลายๆคนนี่อิจฉาเราเนาะ
แม่น
ที่จะได้ได้เมียน้อยว่าซั่นซะ
ได้เมีย
แม่น
บ่แม่นว่ามีเมียน้อยได้ได้เมียอายุน้อย
น้อยเมียงามว่าซั่นไป อ่า
แม่น
แต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นก็ได้ย้อนความหักความแพงกันเด้
เออความมักความแพงกัน
แม่น
บ่ได้ บ่ เว้าง่ายๆให้บ่บอสถามเรื่องขดมขดองแล้วแต่งกันนะถามแล้วบ่
ยังบ่ฮู้ได้เออถามแล้วเนาะ
<laughs> ตามแล้วเจ็ดเจ็ดล้านว่าซั่น
ถามเท่านึงแล้วขอโทษหลายๆบ่บอสก็ลืมพี่น้องถามเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เจ็ดล้าน
เป็นไดเอฟ
แม่น
ซี ทั้งหลายเนาะพี่น้องได้เห็นรายละเอียดแล้วกันเนาะ
เพิ่นบ่ได้ให้บ่ เพิ่นบ่ได้ค่อยให้เนาะ
แต่เก่าก็ได้เบิ่งแต่คลิปผู้อื่น
เลี้ยงเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
โอ้อยู่เนาะ
เลย
อืมหุ่นเด้
โอ
กินข้าวหมก้บ่
เหลือเชื่ออะไร
เขานั่นแหละ
ยำปนกัน
ผลกันเลยมันบ่มีเงิน
ยำปนกัน
อ๋อ
จื้อแหละ
อืม
ย่ำห่อใบเป้าบ่
เมื่อกี้นี่แม่นเราไปเอาอัน
เออแบวไม่ต้อง
ใบตองเนาะ
ใบเป้าเลย
เห็นเราถือใบตองมา เออ
ผลกันกับข้าวโชบมันแหละข้าวโชบก็ได้ได้แต่มือหนึ่ง
กล่องหนึ่งน่ะบ่
นั่นจักกองหนึ่งสี่มือ
มีสี่มือ
โอ
ทั้งมือ
้
เลยเพิ่น
เป็นกองหนึ่งหกสิบปลายผุนนี้
เพิ่นก็กินเก่งนะ
สามสี่มื้อแม่น
กินเก่งเพิ่นก็ขี้ร้ายก็โตไว
ขี้ลายก็โตไว
เพิ่นก็ใหญ่ไว
หาดาวเอา บัดบ่ได้เงินก็
อืม เอาลาวเอาพอมีเงินแล้วก็ไปใช้เพิ่นแบบนี้บ่ประตู
ใจเพิ่นดาวน้ำห่านน้ำบ้านนี่ดอก
โอ้ ลาวในห้านนี่ล่ะ
เจ้าเองก็บ่เป็นไปใช่แหละ
ลืมตั้งขึ้นสูง
อืม
แบบว่าลือบ่บ่ได้ค่อยไปใจเลยเด้เนาะประตูเนาะยากคนน้อยเนาะเด้ล่ะสิให้
อืม ทีแรกนี่ยังว่าไปแน่
<laughs> เออพุ่นเด้
หนาวบ่คนน้อย
โอ้ยบ่น้อยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยเนาะนี่
เด่น
ใส่เสื้อแขนยาวแบบบ่อยู่มันฮ้อน
โอ
มันให้บ่
้
โดย
อ๋อ
เพิ่นมัน
คือพ่อหรือคือแม่วะ
<laughs>
อย่าเอาเมียนเมียน บิดินนั่นเฮ้ย
ห่างกันหลายปีเติบได้นี่บ่บอดเนาะ
แม่น
โย่หลายปีเลย
เพราะว่าหก
หกสิบกับสิบ
หกสิบสี่
หกสิบสี่กับสิบเจ็ดหลายพุ่นน่ะ
เจ็ดเนาะ
เลย
มันจะปี
<laughs> เออ
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลายเหรอ
ห่างกันนะสี่สิบปลายปี
อืม
อย่าเล่นอย่าเล่น
คือแต่แม้ว่าตอนเอากันนี่บ่ได้มีอันผู้มาเว้าให้แบบเอออันจะทันจังซี่บ่
บ่
นอน
มักกันเอง
มากันเอง
โอ
เขาล้มกันเองเลย
้
หน้าใกล้กันเนาะ
ลมกันเอง
อืม
ผู้ใดลมกันก่อนนี่ผู้ตู้ไปแซวน้องเพิ่นไปแซวอันเมียนี่บ่
ตัวเขา เองนี่แหละ เอาเพิ่นมาดำหน้าชอยนี่ตัวเองอยู่ผู้เดียว
อา เออ
เดี๋ยวเอาเพิ่นมาดำหน้าก็ล้มไปดำนะ
อ๋อ
พอดีแล้วหน้าก็ บ่ได้เฮิงก็เอากัน
โอ้แสดงว่า
เรียกว่า
ตอนนั้นนี่เอาเพิ่นมาลำหน้าหรือว่าจ้างนี่บ่พ่อตู้
บ่แม่นแบบ
เออบัดมีเงินก็จ้างบัดบ่มีเงินก็
อ๋อ
ตอนนั้นจ้างก็บ่ได้แพงนอกวันสามสิบบัดบ่มีเงินก็ติดหนี้เพิ่นไป
อ๋อ <laughs> โอ้โดยโดยโดย
เอาง่ายๆหักด้วยความจริงใจต่อกัน
ฮักด้วยความจริงใจ
เออ
แบบว่า
ต่อกันอีหลี
ต่างคนต่างพอใจว่าซั่นว่าเนาะ
อืม
แม่น
ถ้าคนเฮานี่ถ้าบ่หัก
โดยพี่น้อง
เราก็ถามเนาะถามตัวเองจะเอาได้บ่เอาคน
ถ้าหักกันเฮิง เบิดเงินก็ไป
ขดองชุงด้วยเรา
เออ
เอา
สามสิบล้านคำสองบาท ตัวอืม
ความฮัก ความมักกันนี่บ่เกี่ยวกับอายุจริงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เกี่ยวอายุเป็นแค่ตัวเลข
โดยโดยโดย
อ
ขอืเพียงแต่ฮักแพงกันอยู่แบบมีความสุขเนาะอยู่แบบใดกันเนาะ
ม
เออ
แม่นแม่นแม่น
ประตู
โดย
อยู่ด้วยกันมีความสุขแต่ก็ถือว่า
อืม
อันนั้นแล้วเนาะครอบครัว
และ หน้าแล้งหน้าฝนก็นอนอยู่เถียงหลังนี้เลยบ่
อยู่ประจำนี่เป็นเฮือนเลยนะ
โอ้แบบว่าเป็นเฮือนนอนเลย
อืม
พื้นนั่นกับประตูหามามันยังดิบอยู่บ่ประตูน่ะ
ดิบแล้ว
โอ้มาปะไว้
ปะไว้ไว้ชุบยำผลเด้
โอ
โดยนี่ก็บ่ว่าสิรีวิวเถียงว่างเรานอนให้เบิ่งเด้อ
้
เอฟ ซี เด้อ ให้เบิ่งกัน
อ่า ก็ถือว่า
โดยเนาะ
เห็น
ครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
ครอบครัวที่อบอุ่น
โดยถือว่า
เด้ได้ผู้ละคนเนี่ยเด้บัดนี้เนาะอุ้มผู้ละคนเนี่ยเด้
มีความสุขดี อ่าเห็นแล้ว
บัด เวลายามอันมีบุญมีศีลอยู่ในบ้านนี่ก็พากันเข้าไปดินอยู่บ่ประตู
เข้ากลางเว้นขึ้นบ่ได้เข้า
อุ้มไปผู้ละคนเนี่ยเด้นี่เนาะ
อืม
อ๋อ
กลางเว้นเขาไปลิน เล็กหน่อย
ไปดินบุญดินหยังแล้วก็ออกมาเนาะ
เทื่อผู้นี้เขาตัวเองอยู่
อ๋ออยู่น้ำควยน้ำหยังนี่บ่
บ่มีงัวมีควายเลย
บ่มีหยังเลย
อืมมีเท่าหน้าอยู่
มีท่อนา
นอนเผาให้เผานาที่เนาะกับเป็ด
อืม
อืม
กับไก่นี่แหละ
เจ้าที่อยู่อยู่บ้านก็บัดบุก
เป็ดไก่
เฮาบัดเพื่อนลูก
โดย
อืม อยู่บ้านก็เป็นเฮือนลูก
เพื่อนลูกเนี่ย
เขานอนบ้านแบบเขานอนทั้งที่กับบ่ถือกัน บ่เข้า
เพื่อนมาพูดถึงกับ
ธรรมดา
พ่อแม่
แม้ว่าทั้งญาติฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็เห็นดีเห็นงามเนาะ ที่ว่าเอากันนี่
เออแต่งกันเรียบร้อยเลย
โอ
อื้
แบบบ่มีผู้ขัดใจเนาะ
ม
เออคัดบุคัดบุจักตัวนั้น
โอ้มัน
เห็นยินไปว่านะ
ขึ้นอยู่กับคนสองคนเด้เนาะโดยโดย
เออ
แม่น
แม่นความเจ้าแล้วก็ดู
ตัวเองกับลูกสาวแต่งให้ แต่งเมียเนี่ย
อืม
นี่เลี้ยงตัวเองกับบ่มี
อันนั้นแหละจังว่ามักกันด้วยใจจริงๆเนาะ
ลูกก็เขาเมื่อเงินลูกเงินผัวเมื่อได้ตอนนั้น
อืม
บัดนี้ตัวเองเอา ผู้นี้แหละลูกสาวมาอยู่เฮือน
เอากันมาแล้วบ่เคยให้กันบ่นี่ประตูให้
เคยอยู่ธรรมดาว่าเฮาให้เคยติดกันอยู่แล้ว
ว่าง่าย
และอัน
ผัวเมียเนาะ
เออ
ขออนุญาตถามอีกเรื่องเด้อประตูแปลว่าเมียก่อนๆเจ้านี่เพิ่นป้ากันบ่หรือว่า
อ๋อ
ตาย
โอ้แบบ
ได้แปดเก้าปีแหละ
ตายจากกันเนาะ
อืม
เก้าปีสิบปีพุ่นแหละเราตายจังแนว
อืม
จักคนก็ประตู
ลูกแต่ก่อนนะบ่
เมียนี่
เมียนะ
สี่
สี่คน
โอ้ผู้ที่สี่บ่นี่
สี่คน
อืม
โอ้
ถือว่าคุ้มแล้วประตูเกิดมาชาติ <laughs> หลายๆคนในโลกสะอ่อน้ขนาดเนาะ
ถือว่าบ่ธรรมดานะ โอ
จีกับชูมือนั่นมีแต่
แม่น โอ้แดดได้เด้ประตูไอ้ห่ายับเข้า
ตัวเองนกป่า
ได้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 
มาห่มอีกก็ได้เด้ประตู
แต่เพียมันมันหนาวอยู่
บ่
เฮ้ย
มันลมเย็นดีเนาะ
อื
อืม
ม ยับเข้าห่มอีกก็ได้
ถือว่า
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้นี่
ยอดเนาะ ยอดอีหลีพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นประตู สี่ปีแล้ว ที่ว่าผู้ทมิตนี่แบบว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะล้มหายตายจากแล้วผู้ที่สองเด้ซะ
บ่ ผู้เป็นมิตรอันนี้ ก็ไปตายปะ
เลิกกัน
เลิกกัน
อืมแยกทางกันว่าซั่นซะ
และรวมแล้วลูกมีจักคนว่าในสี่
โย่ได้ล่วงหมดมันบริจิแปดคนผู้หลายๆทางนี่
<laughs> สิบแปดคนผู้ใด
คือว่า
คิดว่าได้ทีมฟุตบอลหนึ่งแล้วก็ตัวสำรองอีก
<laughs>
คือว่าไปอยู่ใส่ก็
ไล่ทั้งเป็นทั้งยังไงทั้งตายเลย
ได้แล้วนะเรามี
โอ
บ่อน
บริจิแปดรู้แหละ
้
เพิ่งเบิ่งบ่อนเพิ่งพาแล้วไปอยู่ใส่กันเนาะ
อืม แม่น
คือว่าบ่ตายแล้วเว้าเป็นแฟนกัน
เมียโตเสียเสียน้ำนี่ผู้นี้
คือว่าไปอยู่ใส่ก็ได้นะ
สิบสองคนยังข้างขี่
อืม
ขี่ข้าง ชายสองยิงสองเขาก็ไปอยู่บนอื่นหมด
เรามีลูกมีเมียเนาะ
อืม
มีลูกมีผัวไป แต่ละคน
โอ้ย
นี่ก็ว่าเริ่มต้นใหม่ครับ
อืม
กับปูไหม
น้องเมธ
และกับน้องเมธ
และแต่ละมื้อนี่กินข้าวกินน้ำกันหยังเนาะพ่อตู้นี่
โอ้ย ปูแหละอยู่เขตนี้จะหาและอาหารการกินในความยาก
อืม
กบกินกับปูไปเนาะ
กบเขียดบ่มี
โอ้ไปขุดได้แต่
ยาก
ขุดกระปู
กับปู
กระปูนี่กระปูก็ยากแน่พอได้อยู่
ไปขุดเอานี่แหละเนาะ
คนเอาน้ำไม่นาน
พอ ได้เลี้ยงชีพไปเนาะ
แต่เก่ายังว่ามีกบมีเขียดหลายแน่
อืมกินกระปูกระแป้งไป อยู่บ้านเฮา
ป้าน้องน่ะก็หมดล่ะ กินอยู่คู่มือบ่เกิดเป็นมือ
โอ้ อืม กินอยู่คุมื้อ
บ่ได้ว่าจะโตเองหรือมืดบ้านนี่นะ
เงินคำบัดบ่ได้หาเนาะประตูสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินกันเนาะ
อืม เอ
ยากแน่แหละพี่น้องเอ้ยยากลูกน้อยแน่
อยากแล้ว ยากลุงน้อย
บัดมีเงินมาแน่บัดเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อหยังไว้ให้
หานแขกแขก
ลูกคนน้อย
เออ ไอ้คนน้อย
ว่าซั่นซะ
ผู้นั้นยานมมาบ่
ยาแล้ว
กินน้ำอยู่เลย
มันนมจังได้ปองพุ่นนี่กะ
กินน้ำ
อ๋อ
โยกสองมือสามมือต่อ
อืม
ปีปีปลายในย่านมแล้วเนาะ
ปอง
อืม
อืม เอาเอานี่แหละเอายากะ
มัน
ให้มันกินน้ำเอา
มันยากเนาะแบบว่ามัน
อะไรดื้อดื้อ
บ่มีเงินซื้อนะว่าง่ายๆกันเนาะ
เออมันบ่มีเงินนี่แหละ
แก้ขนมให้เพิ่นเด้อบ่ตูเด้อ
แม่นเอาขนมให้เพิ่นกินแล้ว
มันอยากดินนั่น ชุด
นี่ๆๆแกะแกะถุงถุงนี้ก็ได้นี่ มีน้ำจิ้มอยู่ได้น่ะ
นั่นก็ได้แล้ว ยกเอาทุย
<laughs>
นี่ก็สิเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากพี่น้องเลย
ครับความอบอุ่นของ
เนาะ
ครอบครัว
อ่า
เอาอยู่บ่
อ๋อ มันยังโม่เฮ็ดหยังก็ได้เลย
นี่เพิ่นก็ <laughs>
เป็นเทคนิคของวิธีถ่ายคลิปเด้
โอ้
แม่น
สร้างอันนั้นสร้างแต่บุญแต่ดนนะบ่บ่ตุ
เออ เริ่มเดิมแล้ว
โอ้จะคือสร้างโครงการเขามาบุญให้บ่
ของโครงการนั่นแหละ
อืม
แต่มิตรมันตั้งอยู่บ้านพุ่นนี่
สร้างเป็นสร้างเล็กเนาะ
สร้างเด็กของโครงการ
มันเขาตั้งอยู่ในเฮือน
ออกได้ออกได้
ผู้ค้านี่
อืม
นั่นเอาบ่
เอาแก
ตอนนั้นว่า ผู้ค้าก็ยังเป็นแพทย์เนี่ยนะ
อ
โอ้เคยืเป็นแพทย์มาก่อนบ่
ม
อืม แล้ววันนี้เขาได้เขาหันเลย ถอดออกมาผลนี้
อืม จังพอแล้วจังว่าพ่อตู้คลอดลูกได้
โอ้เพิ่นจักวิธี
พ่อตู้ก็เคยเป็นแพทย์มาก่อนแม่น
เป็นแพทย์ก็บ่เคยคลอดได้
บ่เคยบ่
<laughs> บ่เคยเลย
แต่ว่ารู้พื้นฐานน่ะนะ
ไปเรียนไปอื่น
แบบแบบนี้นะพอแพทย์แบบว่าประสบการณ์เพิ่นหลายนะเพราะว่าลูกเพิ่นนับมาเจ้านับผู้บ่เนาะ
แม่น <laughs>
แม่ว่าเฮียนฮอดปสามนี่ยังนับบ่ได้พี่น้องต้องปสี่ขึ้นไป
แม่น
เนาะ
พูดอะไร
โอ้ย
คือว่านับถือนับถือ
แม่น
ถือว่าถือว่าสุดยอดนะ
นะ แม้ว่าสุดยอด อยากยืนหนึ่งในลาวนี่แหละตอนนี้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ทันเห็นหลายอะนะหาก็มาเห็นผู้แรกแต่ว่าปีหนึ่งสองคนอายุปานนี้หั้นนะ
แม่น
สองปี
เนาะ
สองปีไป
เคยสองปีปลายอีนี่ปีหกเดือนก็พอดีก็ปั๊บปีปลายเลย
โอ้ แม่นบ่ บ่ได้จูปีเนาะ
<laughs>
อ่าก็ปีปลายแหละ
อืมอยู่ว่าได้ได
สองปีพอดีสองปี
อืมดีเขาจอง
เฮาเอากันกับจันอยู่ในเก่าเดือนเลยจังได้อีไอ้นี่
นี่ว่าชุ่มเกิดนี่
อืม
ยังว่าประมาณสองปีอยู่
สองปี
เพื่อนว่าชุ่มเกิดนี่ได
สองปีน้อยๆเนาะเอากันมานี่
อืมปีปลายเลยชุ่มนี่สองคนนี่
โอ้ยจะบอกให้เด้
อืม
คนน้อยจะแก้นี่บ่
อ
แกะมันแน่นยา
แก้คนน้อยแน่
<laughs>
มือนาเพิ่นจีหั่นบ่ย้านบ่เพิ่นจับ
<laughs> เออ
ออกอาหารเลย
เอายิงบ่มีเล็บ
แหน่ก็เพิ่นอยาก
ไปเอานำแม่ไป
คนน้อยพอดีดื้อเด้
เนาะ แม่นเราพอดีดื้อนี่
ดีนั่นแหละ
อืม
โอ
เพิ่น้ได้เอาไผ่ใส่ไต้นี่
นี่
บ่ดู
ไผโคมไผเบียงไว้นั่นแหละ
โอ้ไต้ตะกอกตะเกียงไปบ่
เด้ไผแจงจีอันไผเก็บแสง
โอ
น้อย้นั่นแหละ
มี
แสงโซล่าเด้
จานเก็บแสงเนาะ
อื
อืม
มีแสงโซล่าพี่น้องเลยก็
ม
ด้วย
ถือว่า
คนน้อยบ่บ่แพ้
แม่น
เราหานอนบ่จ้า
หาวนอนแน่นะ
คนน้อยคน เรื่องเบิ่งเห็นเพิ่นเบิ่งเห็นแล้วบ่เนี่ย
เห็น
ยังบ่เห็นอยู่
ยังบ่ทันเห็นคนสามเดือนพุ่นเนาะ
อืมสามเดือนเห็นดอก
สามเดือนแล้วเพิ่นสิจ้าหัวจ้าหยังแล้วจักหยอกแล้วบัดนี้นะ
นี่ก็เริ่มหัวน้ำลมน้ำแรงไปแล้วเนาะ
แจ
แม่นถ้าแม่อันเสื้อสีแดงๆบ่แนวใดอันหุ่งๆแน่ก็น่าจะเห็นเนาะ
จับ
เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นสิ
โดย
อันนั้นได้
ถือว่าโอเคในมื้อนี้เนาะ
อ่า
ถือว่า
แม่น
แบบว่า
พาบ่าวบอสมาพบมาพ้อตัวจริง
แม
เอฟซีอยากรู้จักแบบใดก็
่ น
คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อแบบว่า บ่วัดก็ได้มาเห็นแล้วก็สิอึ้งเฮิงเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเหลือเชื่ออีหลีนะ
<laughs>
เนาะเพราะแพทย์
โดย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 
แบบว่าเฮานี่เทียบใส่ร่างกายเฮานี่เฮ็ดบ่ได้บัด
คือสิบ่เก่งคือพ่อตู้เนาะ
บ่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 
บ่เก่งดอก
ได้แล้วแบบ
สุขภาพซุมื้อนี้แฮงแล้วเลย
ถือว่าขอคารวะ
บ่แล้วผู้หนึ่งบ่เคยเฮ็ดเนาะ ผู้หนึ่งบ่เคยเฮ็ดเคยจะนุกเนี่ยมันก็
<laughs>
บ่แพ้ผู้ทุกข์เด้
เออบ่แพ้บ่แพ้ผู้อัน
อืม
เคยเฮ็ด
เคยเฮ็ดเคยชินแล้วเนาะประตู
แม่นเคยเฮ็ดเคยชินเคยทำ
เออเฮ็ดอยู่เกิดเป็นมือ
โดย
อืมถือว่าพ่อตู้นี่แข็งแรงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังได้
โดย
เนาะ อ
อืมืพอได้อยู่เฮ็ดนาเฮ็ดนาไถไร่
ม
บ่ทันไม่ใช่
ไถนา
โดย แปลว่า เอาสองลูกนี่เอาสองคนนี่ สิหยุดก่อนเนาะคุมไว้ก่อน
อืม
โดย
คุมกำเนิดไปพอละ
พ่ออะไรบัด โดย
โอ
สิบ่มีน้าให้เขากิน
้ <laughs>
นาก็สิได้น้อยเดียวนั่น
อื
ปัน
เออเพิ่น
ม
ให้ลูกเนี่ยพี่
เพิ่นง่ายแล้วเพิ่นก็นั่นดอก
แม่นเอ้ยพุ่นน่ะ
อ่ะมีแต่ว่าว่าใดทีมงานเฮาเนาะ
เพิ่นให้นั่นน่ะ โดยโดยโดย
มีแต่ว่าจังใดก็ฝาก เอฟ ซี นำแน่เนาะ
โดยโดยโดย
เอ๊ะครับครับ
ถ้าใครอยาก ช่วยเหลือหรือว่าซื้อนมซื้อจูให้คนน้อย สามารถติดต่อทางทีมงานพวกเราได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดย
แม่นแม่น
เออทางทีมงานเราก็สิได้ขอตัวแหละ
นี่เด้พี่น้องเนาะ
ใครอยาก
แม่นถือว่าไผอยากอัน
นั่นนะ
สนับสนุน
สนับสนุนว่าซั่นซะอยากอันเป็นกำลังใจให้ทางด้านประตูทันเนาะคนน้อยนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนน้อย
อืม
ลองไปเช็ดให้นะ
ก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากพอสมควรเนาะ
เนี่ย เออทุกอย่างอยู่ดอกถึง
แม่นก็พากันอยู่ไร่อยู่นานี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครอยาก ช่วยเหลือนมลูกเพิ่นเนาะก็
แม่นแม่น
สามารถติดต่อเข้ามา ทางพวกเราได้เนาะ
โดยอืม
โอเคจังใดก็ขอบใจเด้อประตูทันกับอันน้องเม็ดเนาะโดยจังใดก็ขอบใจหลายๆเด้อ
น้องเมธ
เจ้าให้อยู่ดี
ขอบใจ
โดย
มีแห้ง
หลายๆเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
พี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง
เอาโอเคพี่น้องเนาะก็คือว่ามื้อนี้เราก็มาหาทางด้านประตูทันนั่นแหละพี่น้องเนาะก็กับเอ่อทางทีมงานพี่น้องเนาะมาบ่ครบปานใดพี่น้องเลยเนาะอืมก็คือลูกเต้าเราก็สองเดือนกว่าแล้วมาตั้งแต่เฮาเพิ่นกำลังอ่าคลอดลูกใหม่ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาตามประสาผู้เฒ่านี่แหละพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ได้เนาะก็ขอพ่อแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง